ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอล108ในช่วงฟุตบอลสตอรี่ที่จะมานำเสนอเรื่องราวสุด exclusive ของวงการฟุตบอลไทยที่หาที่ไหนไม่ได้มาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้จะไปพูดถึงประธานสโมสรกำแพงเพชร FC หัวใจนี้มอบให้ฟุตบอลประธานสโมสรที่เราคุ้นเคยมักจะเป็นนักธุรกิจนักการเมืองใหญ่ที่มีหน้าที่หาเงินบริหารจัดการทีมแต่สำหรับเสกสรร ศิริพงษ์ประธานสโมสรกำแพงเพชร FC ทีมในไทยลีก 3 หน้าที่ของเขามีมากกว่านั้นประธานสโมสรรายนี้มีกิจวัตรประจำวันก็คือตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้ลูกทีมที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังไม่ใหญ่มากที่ดัดแปลงทำเป็นแคมป์เก็บตัวจากนั้นขับรถตู้โฟล์คสวาเก้นเก่าๆคันเดียวของสโมสรพาลูกทีมไปฝึกซ้อมการซ้อมของเขาเริ่มต้นตั้งแต่แวะซื้อน้ำแข็งใส่รถไปให้ลูกทีมจากนั้นก็ลงมือเป็นโค้ชสอนผู้เล่นฝึกทักษะด้วยตัวเองบางครั้งเขาต้องซ้อมเองเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการลงไปเล่นเป็นนายทวารตัวสำรองยามที่มือหนึ่งบาดเจ็บช่วงบ่ายๆประธานสโมสรก็มีภารกิจสำคัญคือพาลูกทีมออกติดป้ายตามแยกต่างๆในจังหวัดเพื่อเชิญชวนแฟนบอลให้เข้าไปชมในสนาม ส่วนในวันแข่งขันงานของเขาจะหนักขึ้นเป็น2เท่าถ้าออกไปเป็นทีมเยือนต้องรับหน้าที่พลขับพาลูกทีมเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้บางครั้งต้องขับรถไกลกว่า500กิโลเมตรเรื่องหม้อน้ำแตกยางระเบิดเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาเจอบ่อยครั้งมากด้วยงบประมาณที่มีไม่มากกำแพงเพชรมีเครื่องดื่มตาช้างเป็นสปอนเซอร์ที่ยืนเคียงข้างมาตลอดระยะเวลาหลายปีขณะที่สปอนเซอร์รายอื่นๆต้องดิ้นรนหาแบบปีต่อปี เขาเลือกใช้วิถีเติมเต็มคำว่าเพื่อนด้วยการสร้างมิตรภาพอยู่ทุกจังหวัดทำให้หลายมื้อของเขามักจะได้รับการรับรองแบบมาฟรีที่เจ๋งกว่ามาเฟียเยอะโรงแรมไม่ค่อยมีโอกาสได้เงินเขาเพราะจังหวัดไหนมีวัดดีๆประธานเสกจะพานักเตะกำแพงเพชรไปนอนวัดเพื่อให้ซึมซับกับรสพระธรรม ขณะเดียวกันถ้าต้องเล่นในบ้านงานของโค้ชเสกยิ่งหนักขึ้นเพราะนอกจากจะเป็นโค้ชในสนามแล้วยังต้องมานั่งขายบัตรเก็บค่าตั๋วด้วยตัวเองซูเปอร์แมนหนึ่งเดียวในโลกคนนี้ทำได้ยังไงเสกสรร ศิริพงษ์อดีตนายทวารธนาคารกรุงเทพทหารอากาศและ BC เทโลเล่าให้ฟังว่าวันที่เขาตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลเขาฝันเอาไว้ว่าอยากจะกลับมาสร้างเด็กที่บ้านกำแพงเพชรมีแต่ความมุ่งมั่นอย่างเดียวนอกนั้นไม่มีอะไรเลยพอมาสอนบอลเด็กรุ่นหนึ่งแล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนมาทำทีมจังหวัดที่ไม่มีใครกล้าทำเพราะมันมีแต่ขาดทุนเราเป็นจังหวัดเล็กงบประมาณน้อยเขาต้องทำเองทุกอย่างทุกวันนี้ต้องคิดมากกว่าคนอื่นว่าแต่ละปีที่ได้เงินจากสปอนเซอร์เงินสนับสนุนจากฝ่ายจัดว่าเราจะบริหารอย่างไรให้เล่นจนจบฤดูกาล สิ่งหนึ่งที่เขาภูมิใจนอกจากการยืนระยะอยู่ในไทยลีก 3 มาหลายปี ก็คือเป็นสโมสรที่แม้จะจนแค่ไหน ก็ไม่เคยค้างเงินเดือนนักเตะ วันนี้ทีมคนจนผู้ยิ่งใหญ่ นอกจากจะมีนักเตะวัยรุ่นในจังหวัดเป็นแกนหลัก ยังเคยมีแข้งญี่ปุ่นที่ศรัทธาในวิธีการของเขาเข้ามาเล่นอยู่ด้วยหลายคน และเมื่อ 2 ปีที่แล้วกำแพงเพชร FC ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการปรับเปลี่ยนไร่อ้อยเก่าให้เป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลเศรษฐกิจพอเพียง ภายในบริเวณพื้นที่นอกจากสนามฟุตบอลมาตรฐานที่ประธานและนักเตะปลูกหญ้ากันเองแล้ว ยังมีแคมป์ที่พักห้องประชุม แต่ที่เราไม่ค่อยได้เจอในแคมป์ฟุตบอล ก็คือที่นี่มีบ่อปลาเลี้ยงไก่ สวนกล้วย และแปลงผัก ทุกๆวันหน้าที่ของนักเตะคือดูแลให้อาหารปลาอาหารไก่ แล้วนำไข่ไก่จับปลามาทำอาหารแทน ช่วยสโมสรประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากทีเดียว มันอาจจะไม่ใช่วิถีฟุตบอลอาชีพอย่างถูกต้องสากล 100% เขายังมีภารกิจสำคัญที่จะต้องสานต่อแนวคิดดีๆแบบนี้เข้ากับโลกแห่งความจริงของฟุตบอลอาชีพ แต่วันนี้โลกธุรกิจกำลังสั่นสะเทือน วิถีแห่งคนรักฟุตบอลที่มีภารกิจจะต้องนำสโมสรของพวกเขาเอาตัวรอดไปให้ได้ ก็ต้องมาเลือกทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อให้นักเตะท้องถิ่นอยู่ได้ แฟนบอลท้องถิ่นมีความสุขที่ได้ตามเชียร์ทีมรัก โค้ชโปเลเซนอีกคนที่วงการฟุตบอลไทยต้องภูมิใจ ประธานสโมสรคนเดียวในโลกที่ทำทุกอย่าง ขับรถพาทีมไปแข่ง ตัดหญ้า ตีเส้น ทำกับข้าว ขายตั๋ว เป็นโค้ช ลงเล่นเอง ปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เสกสรร ศิริพงษ์ นักสู้แห่งลุ่มน้ำปิง กำแพงเพชร FC